สบายดีพี่นสบาดีนบมาเจอกันอีกแล้วอยู่เดินย,นย่นเสนเรนซิสโกพี่น้องครับเมื่อ,าอยามบ้านขึ้นย่นจังหน่อยก้าม,นะมุ่งปลายตอนนี้กัเจดมุ่งก้ามุงสีสธรรมดาครับสมุ่งสี่สิเขาเปลี่ยนมาเก้ามุ่งสีเมื่อยามบ้านขึ้นหอดบ้าน อยู่เดินยนซานฟรานซิสโกตอนนี่ยนะเต็ดต่จสเ้าไป็นหน่อยตาได้เด่ตื่น่แก่ vài มุมไปออกเซักเมนโตมานี่นะออกมาสีมุงม่หอดพี่เ็อเกือบพบมูงพี่น่อยเศร้ารถมาเศร้ารถเขาหล่อกว่าดนรับมาเองกตับมาอารถมาทรงเขาอยู่ในยูเดนยนี่ khi, kỳ luôn phải mà Lột phải nên nên đỡ này là à, Mọi người chạy bằng đỡ nhún anh à, đi SF SFO có giờ hỏng San Francisco International nhảy nhảy để đỡ nhún tụi này là. เราเจอกันอยู่ล่าคนเลยไปนอนเลยโอเคจะหาสื่ออาหารกินก่อนเพื่อสิขืนย่นขืนย่นแล้วเขาก็เลี่ยงอยู่ด็อกแต่ว่ามันก็อีกสีหาสมูทกับเพื่อเขาจะเลี่ยงหิวได้กินต่กาเฟจอกเดียวสองโอเคเจอกัน mm I... เดนยินเดินยุ่นสิงคโปร์แอร์ไลน์พี่น้องคนบ่มี่บนลเลยพอแถวนี่มันเป็นบอนคนยางไปขึ้นยุ่นไปเทอร์มินอลตัวอื่นพอตัวนี้เทอร์มินอลตัวที่หนึ่งแล้วมันกับโมเมนต์บอลเข้าขายการขายของบอลเข้าขายการขายของปรอยู่ทั้งคนแหละไปนอนสิพ้าไปทั้งทั้งเมืองนั่นแหละ ในตลาดกันเลยมูมีคนพี่หรอน้องชายเขา,เขาไปว่าเลยรบอคนมันหลายกับจอนยนลงเลยตอนยนลงแหละคนลงมาแตย่ยนมันก็เต็มอยนเลยแถวนี่ยเขาอปเขาก็ไปต่อยน์ตอนยนนีน่มันมีซีเทอร์เมนโอนคนทีบอกอยู่นี่โนโะนี่ซีเทอร์เมนโอนคนบอสเขามาลงยนแล้วเขาก็ไปตอนนนนน่อยน์บอลนันบอนี่เทอร์เมนโอนไฟมัน นเมืองนี่คนไลยอยู่พี่น้องเมืองนี่ไม่มีคนหมดปัญญาภัยายมาเกิดเมืองนี่คนไลยมันมีตลาดมีแต่ตลาดแถวนี้ยเดินย่นสิงกระโปร์พี่น้องยึ่นย่นเป็นตลาดตลาดเขาขายเครื่องขายของอะไร เดินยิ่งเดินย่นเสิงกระโปร์พี่น้องเลยงามงาม,งาม,มนา้่มันเขาเลี้ยงปลา <c oughs> ปลาค่อยร้อนจลาดมอนพี่น้องเลยน้ำง,ง,งามมีบอลหน่อยควนดังเลยเลยปลาท่อกระเป๋าลุยได้ ยังย่างเลาะอยู่พี่นงเลยมหอดตั้งใจเจ๊มุ้งปลายหมัวว่านี่ตอนเ้าเลยเดี๋ยนะังไงสามสี่มุ้งสเสาร์นยัยงบ่ได้นอนมาจะมีกาก็เลยนอนใน,นยนต์ก็ได้นอนคือสินอนน้อยหนึ่งโอ้มเมื่อมาข้อจนวะข้อจนว่าเจ็บปุ๊บสงสัยข้อข้อผับลงหมดทนะีนั่นนอนในต่างนนต่างใน,นยนต์ พลังมากพี่น้องมันใกล้สีแจงเลยผู้มาผู้ไปนั่นแหละมันก็สีร้ายนี่ก็บนร้ายแบบคนนะคนเขาลงเงินลงมามันก็ร้ายเมื่อเดียวก็กหายไปแหละบอแลนไปต่อยนดชนรลายสิงคโปร์มีจจะคนมาต่อเขามาต่อยนต์อยู่นี้มาแต่ใจกันเลย bây đi Việt Nam lạiality Philippines là lạiality Việt Nam estrogen là lạiality nhưng côinda trẻ cô giống cònan wasn't I good nọ secondo ella lo, có ở เลือดสิบรนนอนยางเราจะหดพนละทีนอนกับพืชกระเทือนพป็น,น้นองนอนบารับดอกนี่นมันพ้นละมันนองเนี่ยคนโปอกเข้ายางไปยางมาคนยยางไข่ก็เป็นคนนอนอยางเนี่ยก่นยังถ่ายอยีกมืนจเจอนึังมงอนลสี่มุง่งสี่มุ่งเสา ถ่ายอีกแปดชั่วโมงพี่น้องแปดชั่วโมงไปสิบสองโมงไป็ไปปนยนนะเหลกมึงดูคนเห็นหมมีแต่คนเลยมนคนจะนอนไปยังไแหละนอนเป็นน้ำผพนืนมึมีหงมึมีหงเลมบออยู่นี่มีอยู่กับมพ่อกันเะคนนอนเป็นน้ำผึ้งนี่หละมันจะคนอินเดียพอมัน ออกบ่ได้เด้อพี่นอ้องขวกมาต้อยุน่นเขาห้อยออกเขาห้อยย่นนี่เขาก็คงคงนอนไปยังสี่แล้วเขาก็บวายยังได้เลยไปอย่างนอนก็นอนน้ำขึ้นโบไป,นนนนไ,ปไปสันป้ายยางเอาวะปายยางไว่ามันเป็นซูสุดสันเดินยุ่นตัวยุ่นเป็นสี่เหลี่ยมเลืยเด้อพี่นอ้อง ตามคอย่าไผ่เบิ้งนี่นะมันมีซีเทอร์เมโนโนอยู่นี่เชียงคโปรเชียงชีของเชียงเชียงชีก็ซื่อเรียนยนต์พวกเอเชียเนี่านมาไผ่มากคอมเมนต์มามาลงนี่ธรรมศาสตร์อันสิงคโปร์มาลงนี่เบิร์ดไปลาวไปเวียดนาม ไปฟิลิปปินส์ไปประเทศไทยไปอินเดียพวกอินเดียพวกประเทศอเมริกาอินเดียกันมานนี่แหละพวกสับคีอันพวกสดยสื่อปีนยนต์สิงคโปร์มันไหนมานนี่บ้านละไปน้ำาสายเลยสำสื่บสายการบินอันอันโคเรเลีก็ไปพหมดละไปล่องอยู่กันเาวเกาหลียข่าวโคเรเลีโอ้ยช่องแทบไปช่างนี่แหละมันไปขึ้นยนต์จือ นี่ตอนมาสุดนะมาปีไหนปีสองพันเอ็ดปตอนโควิดยังเป็นอยู่นะวันนาภัยแม่แะ้วนี่ทุกงไซมมาข้นยนตัางแถวนี้เลยเนี่ยขนยนเมื่อลาวเจออยูอ่ แถวในโมมีคนปนไดเพราะม,มันมันออกไปใส่หมอนไปขืนย่นเลยหมอนน่ะข้นหมอนเขออ้าวหยางก้าวหยางสวนไปสวนมา ออกมาลาวมาคามีนมาเวียดนามออกมาเติม,มิกามาทำมาลงนี่แหละจอย่นอยู่นีนน่แหละป,ประมาณนั้นแหละพี่น้องเลยมาสายบอลอั่นให้นบังเดอร์ญุ่นจังเล็กจังน้อยเจอกันเด้อบาเวียนเจนภาษาพี่น้องอาหารเสิร์เมื่อีิเล็กก็จะเอาอาหารหลายๆเพอร์กันี่เะสิร์ฟเลย มีลายแนี่อโอมีลายหมอก็แมนหมอ,อ,มหมอ,อยังไง่าพวกใครแต่เบรคเาสไปเลยนอนเนาะัาเปียกับนี่ข้าวกรีกันนี่เราไปเด้ไปซื้ออาหารเล้ิอยู่ในกระพเพ๋าลลวออลำไยกันนี่นะพี่ลำไย <laughs>